สวัสดีค่ะ กุ๊กนิสสันนะคะ ตอนนี้กูอยู่ที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะคะ กูมาส่งมอบรถให้กับน้องแนนนะคะ คันนี้คือ almera VL สี Gun Metallic ค่ะ สี Gun Metallic ในปัจจุบันนี้นะคะ จะบอกว่า 5,000 บาททุกรุ่นนะคะ ประกาศตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนเป็นต้นไปนะคะ คันนี้นะคะน้องแนนเลือกชุดแต่งคือทรงลำกานั่นเอง ทรงลำกานะคะ พอแต่งเข้ากับ Gun Metallic แล้วจะบอกว่าดูสปอร์ตและโฉบเฉี่ยวมากๆเลยค่ะ ล้อแม็กคันนี้นะคะ น้องแนนเลือกเป็นแม็ก YACHIYODA นะคะ ยางฮันคุก 205 นะคะ แม็ก 17 นะคะ จะบอกว่าลายสวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็พอแต่งออกมาแล้วอะค่ะ ดู match มากๆเลยเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนอยากแต่งแม็กประมาณนี้ก็บอกกุ๊กได้เลยนะคะ เดี๋ยวกุ๊กจัดให้เลย ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมภายในรถกันบ้าง ว่าภายในรถนะคะ น้องแนนเลือกเป็นเบาะสีอะไรลายอะไรกันค่ะ เดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยค่ะ คันนี้นะคะจะบอกว่าเป็นดำตัดไวน์แดงนั่นเอง หรือที่เราเรียกกันว่า two-tone นะคะพอแต่งออกมาแล้วอะค่ะ ก็จะ match กับคอนโซลด้วยนะคะ เพราะว่าคอนโซลน้องแนนก็เลือกเป็นแบบไวน์แดง แผงประตูข้างหรือที่เท้าแขนก็เป็นแบบไวน์แดงด้วยเช่นเดียวกัน คือถ้าลูกค้าท่านไหนไม่อยากที่จะแต่งไวน์แดงล้วน อยากจะแต่งแบบ two-tone สีนี้ก็สวยเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เข้ากับรถมากๆเลย พอแต่งออกมาแล้วทำให้รถดูกว้างนะคะ แล้วก็ดูสะอาดตาด้วย คันนี้นะคะติดด้วยฟิล์มเซรามิกนะคะ จะบอกว่าความเข้มของเขาอยู่ที่ 80 เลยนะคะ คือเวลาที่เราอยู่ภายในรถนะคะ เราอาจจะรู้สึกว่าก็ภาพค่อนข้างเคลียร์แล้วก็เย็นๆ แต่เวลาที่เราอยู่ภายนอกจะบอกว่าค่อนข้างดำเลยทีเดียวนะคะ เพื่อเพิ่มความสปอร์ตให้กับรถนั่นเอง เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันบ้างค่ะ เราจะได้เห็นทุกๆมุมว่าเหมือนกับที่กุ๊กบอกหรือเปล่า คือน้องแนนนะคะเลือกแต่งทรงนี้นะคะ เพื่อเพิ่มความสปอร์ตใช่ไหมคะ อยากได้แบบโฉบเฉี่ยวสปอร์ตแต่งซิ่ง ดังนั้นฟิล์มของน้องแนนก็เลยจะเพิ่มความเข้มนิดนึง เพื่อให้เข้ากับรถมากๆเลยค่ะ คันนี้คือ almera VL นะคะ ก็จะมีไฟตัดหมอกที่มาจากทางโรงงาน มีปุ่มปรับเครื่องเสียงที่อยู่บนพวงมาลัยบลูทูธรับสายวางสายนะคะ แล้วก็แอร์แบ็กถึง 6 ลูกด้วยกัน จะบอกว่าเอกลักษณ์ของเขาเหมือนกันนะ เพราะว่าทรงลำกานะคะ ท่อของเขาจะเป็น 3 ท่อ แบบแต่งซิ่งเลย สวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็สปอยเลอร์เขาก็จะแบบสปอร์ตด้วยนะคะ คือจะบอกว่าลูกค้าชอบมากๆเลยเช่นเดียวกันนะคะ ราคารถของรุ่น Almera VL นะคะ ยังราคา 639,000 บาทอยู่นะคะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวกูจะให้ชมทุกๆมุมทุกๆด้านนะคะ ว่าพอแต่งออกมาแล้วเหมือนกับที่กุ๊กบอกไว้ไหม ไปชมกันเลยค่ะ ท่านไหนนะคะ อยากได้แคมเปญดีๆโปรโมชั่นโดนใจนะคะ ก็ติดต่อกุ๊กนิสสันได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งให้กูด้วยนะคะ ไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ